การสำรวจทางทะเลและการค้นพบดินแดนใหม่ ที่มาของการสำรวจทางทะเลและการค้นพบดินแดนใหม่นั้นก็ต้องเท้าความไปยังช่วงเวลาคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ในสมัยนั้นสเปนและโปรตุเกสเป็นมหาอำนาจแห่งยุค ซึ่งได้เสาะแสวงหาดินแดนและทรัพยากรโดยเฉพาะเครื่องเทศ แต่ทั้งสองประเทศก็ตกลงเส้นทางในการเดินเรือกันไม่ได้ จึงได้ไปหาโป๊ปอเล็กซานเดอร์ที่ หก เพื่อระงับข้อพิพาทนี้ทำให้เกิดสนธิสัญญาทอเดซิลัสโดยการแบ่งเขตสำรวจที่เส้นเมริเดียนที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ทางตะวันตกของหมู่เกาะแคปเวิร์ด สเปนจะเดินเรือไปทางตะวันตก และโปรตุเกสจะเดินเรือไปทางตะวันออก เราจะไปเริ่มดูในเส้นทางการเดินเรือและการค้นพบดินแดนของโปรตุเกสกันก่อน ในสมัยของเจ้าชายเฮนรี่นาวิกราชทรงบุกเบิกการเดินเรือ โดยได้สร้างโรงเรียนเดินเรือสมัยใหม่ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ การเดินทางและการสร้างเรือ โดยโปรตุเกสนั้นได้สถาปนาเมืองกัวในประเทศอินเดีย เป็นเมืองหลวงของโปรตุเกสทางด้านตะวันออก ซึ่งทำให้โปรตุเกสสร้างจักรวรรดิทางทะเลในเอเชียได้ ต่อไปจะไปดูเส้นทางเดินเรือของประเทศสเปนกัน ก็จะมีเรื่องราวเด่นๆ คือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้เดินเรือจนค้นพบทวีปอเมริกาได้สำเร็จ ทำให้สเปนได้ครอบครองดินแดนทางทวีปอเมริกาใต้จนเกือบทั้งหมด ซึ่งเป็นแหล่งแร่เงินและทองคำ ผลกระทบที่สำคัญของการสำรวจทางทะเลและการค้นพบดินแดนใหม่ ได้แก่ หนึ่ง การเผยแผ่ศาสนาคริสต์ไปยังดินแดนต่างๆ ทั้งด้วยสันติวิธีและวิธีที่รุนแรง เช่นสเปน ทำลายอารยธรรมของอาณาจักรมายัน อินคา และแอซเท็ก สอง เกิดการปฏิวัติทางการค้าและเกิดระบบพาณิชย์นิยม มีการขยายตัวทางการค้าและเกิดระบบพาณิชย์นิยม คือรัฐผูกขาดการค้า กีดกันการนำเข้า แสวงหาแร่เงินและทองคำมากมาย สาม เกิดการปฏิวัติทางนิเวศวิทยาทั่วโลก เนื่องจากมีทั้งสัตว์และพืชพันธุ์จากที่ต่างๆของโลก กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆ จากการค้นพบดินแดนใหม่ต่างๆ เช่นการนำลาวัวแพะมาเลี้ยงในอเมริกา ต่อไปเราจะไปดูเรื่องของนักเดินเรือที่สำคัญ ในช่วงการค้นพบดินแดนใหม่ว่ามีใครบ้างที่โดดเด่น หนึ่ง ได้แก่ บาโทโลมิว ดิแอส นักสำรวจชาวโปรตุเกสที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้ใคร เพราะพบเส้นทางที่จะเดินทางไปทางทิศตะวันออก โดยผ่านแหลมแหลมหนึ่ง โดยหลังจากเจ้าชายเฮนรี่นาวิกราชสิ้นพระชนม์ บาโทโลมิว ดิแอส ก็ได้เดินเรือตามเส้นทางนี้เลียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาจนค้นพบแหลมกูดโฮปบุคคลต่อไปคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัส เป็นผู้ค้นพบทวีปอเมริกาเป็นชาวเจนัวเมืองอิตาลี ซึ่งมีความเชื่อว่าโลกกลม ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนในการเดินเรือและสำรวจทางทะเล คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนั้นเดินเรือจนค้นพบทวีปอเมริกาสำเร็จในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยจริงๆแล้วนั้นโคลัมบัสต้องการเดินทางไปจีน โดยผ่านมหาสมุทรแอตแลนติก แต่บังเอิญไปพบหมู่เกาะ
เวสต์อินดีส
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาเข้าโดยบังเอิญ คนต่อไปที่จะพูดถึงคืออเมริโก เวสบุชชี เป็นนักสำรวจนักเดินเรือชาวอิตาลี เป็นคนที่ชี้กระจ่างว่าส่วนที่โคลัมบัสนั้นค้นพบไม่ใช่ดินแดนส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย แต่เป็นแผ่นดินใหม่ ซึ่งมีการตั้งชื่อเป็นเกียรติให้แก่เขาว่าทวีปอเมริกา การสำรวจของเวสปุชชีนั้นทำให้มีความมั่นใจว่าทวีปอเมริกานั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย หรือโลกฝั่งตะวันออก บุคคลต่อไปวัสโกดากามา วัสโกดากามาเป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกส ผู้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเดินเรือจากยุโรปเข้าไปสู่อินเดียได้ โดยวัสโกดากามานั้นแล่นเรือผ่านตามเส้นทางของดีแอสจนไปถึงทวีปเอเชีย จนมาถึงเมืองกาลิกัตประเทศอินเดีย เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บุคคลต่อไปคือเฟอร์ดินานด์มาเจลแลน เป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสแต่ทำงานให้กับพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งแห่งสเปน มาเจลแลนนั้นมีชื่อเสียงที่เขาสามารถเดินทางรอบโลกได้สำเร็จเป็นคนแรก โดยเส้นทางของมาเจลแลนนั้นก็ล่องเรือไปยังฝั่งตะวันตกตามเส้นทางเดินเรือของสเปนตามสนธิสัญญาทอเดซิลัส บุคคลต่อไปได้แก่อัลฟองโซ อาบูเกเกอร์ เป็นข้าหลวงโปรตุเกสประจำจักรวรรดิตะวันออกหรือเอเชีย ผู้สร้างความมั่งคั่งแก่จักรวรรดิโปรตุเกสด้วยแหล่งเครื่องเทศ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นผู้ที่บุกเบิกขยายอำนาจจนถึงมีการบุกเบิกและขยายอำนาจจนถึงเอเชียอาคเนย์และเข้ายึดครองมะละกา ซึ่งเป็นชุมทางเรือสินค้าสร้างความมั่งคั่ง มหาศาลแก่โปรตุเกสจากการผูกขาดการค้าเครื่องเทศ บุคคลต่อไปได้แก่เอเบลทัสมัน ซึ่งเป็นนักสำรวจนักเดินเรือชาวเนเธอร์แลนด์ เขามีชื่อเสียงจากการเดินเรือในนามบริษัท Dutch East India ด้วยการค้นพบนิวซีแลนด์ แทสเมเนีย และฟิจิ บุคคลสุดท้ายที่จะพูดถึงได้แก่เจมส์คุก เป็นนักสำรวจและนักเดินเรือชาวอังกฤษผู้โด่งดัง โดยเจมส์คุกนั้นเข้าค้นพบเกาะฮาวาย หมู่เกาะแปซิฟิก และยังสำรวจออสเตรเลียทำให้ออสเตรเลียเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ